ครับโรงเรียนหัสดีศึกษาครับ วันนี้ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับเพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของ เชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับนี่ก็เป็นการ สร้างฉากพลาสติก เฟสชิลด์นะครับป้องกัน การฟุ้งกระจายนะครับระหว่าง ผู้มาติดต่อหรือนักเรียนนะครับ นะฮะ ทำง่ายๆประหยัดนะครับแต่ก็ได้ผลนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับก็ ขอให้ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ มั่นใจได้ว่า มาหัสดีแล้ว จะต้องปลอดภัยนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีการ วัดไข้นะครับอของนักเรียนนะครับ หรือของผู้ติดต่อนักเรียนที่ขึ้นรถโรงเรียนก็จะมีการวัดไข้ก่อน ก่อนขึ้นนะครับแล้วก็ เด็กที่ผู้ปกครองมาส่งนะครับเราก็จะมีการวัดไข้ส่วนผู้ปกครองหรือ คนอื่นที่มาติดต่อโรงเรียนหัสดีศึกษานะครับก็จะ มีการ สแกน อาร์ คิว Code ไทยชนะ นะครับ แล้วก็ใครไม่มีโทรศัพท์เราก็จะให้บันทึก ไว้นะครับว่าใครอะไรมายังไงนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและป้องกันในการ สืบสวนเหตุถ้ามีการ แพร่เชื้อนะครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจนะครับก็ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเจอกันแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมัครเรียนโทรสอบถาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สวัสดีครับ